สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคอมเมนต์แบบไม่ไว้หน้าสุนารีราชสีมาขอเองโพสต์ล่าสุดลูกทุ่งดังสุนารีราชสีมาโพสต์ภาพล่าสุดเป็นภาพขาวดำย้อนยุคย้อนวัยสุดๆพร้อมแคปชั่นเรียกเสียงฮาว่าสุนขอกราบงามๆคนละคอมเมนต์ได้เปล่าคะเอาแบบไม่ต้องไว้หน้าสุนเลยทีเดียวปรากฏว่าพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากดีเจนุ้ยเข้ามาคอมเมนต์ทันทีแบบมีตั๊กสิริพรหนุนหลังว่าหน้าเปลืองแป้งมากครับแม่วงเล็บแม่ตั๊กกระซิบข้างๆโนตเชิญยิ้มก็คอมเมนต์หน้าบานเป็นดอกบวบส่วนหนูเล็กก่อนบ่ายบอกไม่กล้าคอมเมนต์ค่ะสงสารน้องเขาค่ะพี่ขณะที่เป็กกี้ศรีธัญญาคอมเมนต์แซวคุณแม่อมอะไรคะส่วนฝนธนสุนทรบอกแวบแรกเลยค่ะโอ้โห ด้านแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักแบบติดตลกกันจำนวนมากอาทิโหนกแก้มแบบนี้คนมีบุญและมีตังค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดในใจกระไดเนอะอย่าให้ว่าวเถอะพี่สุคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าให้พูดจริงๆเหรอคะคุณสุเปิด IG ปุ๊บภาพนี้เด้งขึ้นมาบอกเลยว่าตกใจร้อนเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าธรรมชาติดีค่ะสวยสุดในตอนนั้นค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ